ก็ต้องขอกราบสวัสดี สบายดี พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆ ที่คิดถึงทุกท่านนะครับ เจ๊านี้นะครับ ก็เป๋นเวลาสัก 8 โมง ก็มาปะมาปบกับเฉลิม ศรีสมโภชน์อีกแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ตี้บ้านแม่ม่านะครับ วันนั้นผมก็ขาดตอนไปต่อตี้บ้านพระเอกนะครับ เอกนี่ก็ลูกบ่าวของแม่เลี้ยงดาวนะครับ อันนี้ก็เป๋นบ้านของแสงตะวันนะครับ นั่นก็หอประชุม แล้วเฮาก็มาดูกั๋นอีกเผิกนึ่งนะครับ นี่ก็เป๋นบ้านช่างอ๊อดนะครับ หรือบ้านแม่เลี้ยงอุ๋ยนะครับ ก่ำลังล้างรถอยู่เลยครับ ต้องก๋านทาสีหรือว่าสิ่งก่อสร้างจะปลูกบ้านหรือจะแป๋งใหม่นะครับ หรือจะซ่อมแซม ก็ติดต่อได้เลยนะครับ วันนี้ก็ เตรียมล้างรถไปไหนกะ
ไปงานกีฬา อบต.
อ๋อ วันนี้เตรียมล้างรถจะไปงานกีฬา อบต. ครับ วันนี้ก็จ๋ำเป๋นต้องหยุดงานนะกะ
หยุดงานครับวันนี้
แล้วลูกน้องเหรอ
หยุดหมดแล้วครับ
อ๋อ แน่นะครับ ป้อเลี้ยงอ๊อดก็ใจ๋ดีอย่างนี้แหละครับเนาะ วันนี้คนก๋านคนงานบ่ต้องไป ไปแข่งกีฬากั๋นเหียก่อนเนาะ โอ้โห อันนี้ก็จะเป๋นคนงามเนาะ เทพธิดาดอยหรือว่าเทพธิดาทุ่งนานะ ฮะ จะกวาดบ้านเหรอ กวาดเป็นหรือเปล่านะ อ้าว ทดลองหน่อยครับ เดี๋ยวลืมไปแล้วนะ ชื่อน้องอะไรนะ ฮะ
อ๋อ นิว
อ๋อ นิว โอ้โห วันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอครับ
วันนี้
วันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์
โอ้โห วันเสาร์เหรอ วันเสาร์ทำไมเขาหยุดเหรอ หรือหยุดเอง
เขาจูเนียร์ยังไม่หยุดเลย
ฮะ
จูเนียร์ยังไม่หยุด จะไปงานกีฬาสี
ไปกีฬาสีเหรอ กีฬาสีที่ไหนคะ
บ้านอบต
ฮะ
บ้านอบต
บ้านใครนะ
บ้านอบต
บ้าน อมต. ใจ เขาไปกันเยอะไหม
ไปกันเยอะ
เนี่ย หันหน้ามาทางนี้ดิ จะกวาดหรือจะขี่ไม้กวาด <laughs> ฮะ โมโห แม่หันหลังคุยกันได้ไงอ่ะ ฮะ จะต้องอายอะไรล่ะ คนสวยแค่อย่างนะ คนสวยแล้วก็เก่งด้วย
ไหนอีเหมียว
ฮะ
ไหน อยู่ไหน ไหน ไหน
อันนี้ก็เป็นป้อวีนะครับ ป้อของป้อเลี้ยงอ๊อด <laughs> อันนี้ก็เป็นเคหสถานบ้านช่องนะครับ อันนี้หลังสำรองนะครับ หลังเก่าได้อยู่นี่เลยครับ เดี๋ยวผมก็จะ
ดาดฟ้าอะไรเนาะ อยู่นี่แหละ
นี่ก็ในบริเวณบ้านรอบๆ ของบ้านช่างอ๊อดนะครับ รถหลายก็มีหลายคันนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ต้องการอยากจะติดต่อช่าง ติดต่อช่างสี ช่างเพดานนะครับ ได้ตังนั้นเลยนะครับ ก็ขอ อันนี้เฮาก็มาต่อกันเลยนะครับเนาะ